มันไม่ใช่แค่เรื่องอะสิ
อา
มันคือแบบโปรเจกต์มากมาย
อา
แล้วต้องบอกว่าน้องใหม่ที่ทางค่ายเรา cast มาจากหลาย ๆ ที่อย่างเงี้ยก็มีโปรเจกต์ร่วมมาแน่นอนแล้วต้องดูว่ามันคืออะไร
อะฮะ อา
บางทีเราอาจจะได้ติดตามอะไรจากพวกเขา
วันก่อนก็เราก็เพิ่งไปซ้อมกันมานี่
ใช ซ้อมกันแบบว่า มือกลองนี่โซโล่กันแบบปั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 บจนไม้กลองหลุดกระเด็น อย่างบิวนี่คือเดินเดินออกจากห้องอย่างนี้นะ
ทำไม
คืออะไร
เปล่า
คือเป่าแซกจนแบบว่าเมื่อยกรามกันเลยทีเดียว <laughs> นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับบิวเพราะว่า
เอาตื่นเต้นที่ลงกับ
ใช่เพราะว่าคือจริงๆเราอยู่ค่ายเดียวกันคือ beoncloud แต่แบบเหมือนแบบเห็นบิวเขาพัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วเราก็แบบไม่ได้ร่วมงานกันเลยมาสักพักหนึ่งแล้วนี่เป็นการร่วมงานบิวครั้งแรก
คือจริงๆเราไม่ค่อยได้ออกงานคู่กันเลยเหรอ
นี่คืองานคู่ครั้งแรก
ใช
ครั้งแรก
ของโป
่
เป็นไงเออ
และบิว
ก็คือจากเจอกันในบอดี้การ์ด
เรื่องอะ
แล้วนี่ก็เจอกัน
ได้ ก็
ต้องคนกันออกงาน
เหมือนเป็นเพื่อนซีมาออกงานร่วมกัน
อา
ก็สนุกดีครับ
เออเดิน
ก็ตื่นเต้นมาก
เดินพรมแดงมาเมื่อเอ๊ยเดินพรมน้ำเงินสิมาเมื่อกี้เป็นไงครับบรรยากาศเจอแฟนคลับ
ว้าว
ให้กำลังใจเสียงกรี๊ดดังสนั่นมาก
เยอะมาก
ตื่นเต้นแฟนคลับน่ารักมากๆเลยนะบิว
แฟนคลับเยอะมากแล้วก็วันนี้พวกเราก็ตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นงานคู่ครั้งแรกกับอาโปด้วย
ครับ
อา
ก็รู้สึก เสียวสันหลังอยู่ครับ <laughs> แต่ก็สนุกดีสนุกดี
<laughs>
แต่ลุคของทั้งคู่วันนี้ก็ทำทวิตเตอร์แตกไปแล้วนะวันนี้
โอ้ว้าวขอบคุณครับ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ ขอบคุณแฟนๆทั่วโลกก็ ครับก็ได้กำลังใจจากแฟนๆเนี่ยครับ
อืม
เลยทำให้แบบว่าสดชื่นขึ้นมาวันนี้แบบว่าตอนแรกตื่นเต้นมากๆใช่ไหม
อืม
อืม
ก็ดูใน Instagram ดูใน Twitter อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโหกำลังใจจากแฟนๆเยอะมาก
ใช่แล้วก็
จริงๆ
ต้องขอขอบคุณแฟนๆด้วยที่ support พวกเราทำให้เรามาอยู่ตรงนี้กันครับ
อีก
ขออัปเดตผลงานปีหน้าเห็นบอกว่าจะแถลง
งาน Line up
line up ปีหน้ามกรา
เห็นเจฟเขาหลุดมาแล้วเนาะ
เออเจมส์เขาดูมา
เออเจฟ
เอาไม่ใช่พี่ปอนก็ยินอยู่วันนั้น
นะว่าเรา
ไหนๆ
เออ
เหมือนกัน
ก็ไหนๆแล้ว
ว่าเราจะมี line up
เราก็หลุดแต่วันนี้พี่ปอนไม่มาอ่ะ
<laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เออ line up ของเราจะมีกี่เรื่อง
โอ้มันไม่ใช่แค่เรื่องอะสิ
อา
มันคือแบบโปรเจกต์มากมาย
อา
แล้วต้องบอกว่าน้องใหม่ที่ทางค่ายเรา cast มาจากหลาย ๆ ที่อย่างเงี้ยก็มีโปรเจกต์ร่วมมาแน่นอนแล้วต้องดูว่ามันคืออะไร
อะฮะ อา
บางทีเราอาจจะได้ติดตามอะไรจากพวกเขา แล้วก็รอดูว่าหนังของไมค์อโปจะเป็นยังไง ดูว่าใครจะมาร่วมเล่นบ้าง
อ้าว
ใครจะมาทีมงานคนไหนจะมาร่วมบ้าง รวมถึง ของ Bible Bill เองก็ไม่แพ้กัน
อา
แบบว่า
<laughs>
ฟังพล็อตมาแล้วรู้สึกไงบ้าง
โอ้รู้สึกว่า
แต่อย่าหลุด spoil นะครับ
<laughs> จะพยายามครับรู้สึกว่ามันดีมากเลยครับแล้วก็ตัว ผมเองกับไบเบิลเองก็รู้สึกว่าพอใจมากมันต้องออกมาอย่างดีแน่นอนครับ
แสดงว่าเล่นคู่กันใช่ไหมคะไบเบิลบิว
จริง
เอา
คนละเรื่อง
เรียกว่าเป็นส่วนผสมของเรื่อง
มาขนาดนี้แล้ว
นะแต่ก็จะมีคนอื่นมาแจมไหมก็ต้องรอดู
แต่ว่า ใช่ <laughs> ก็ต้องรอติดตามครับ
โปรเจกต์มันจะมีกี่โปรเจกต์มีโปรเจกต์เรื่องดนตรีไหม
มันมีอะไรบ้างกับแรกมีหนังมีโชว์มี
มีหนังมี โชว์อะไร
มีหนังมีโชว์มี
ซีรีส์
เออ
ซีรีส์
มีโชว์ต่าง
ก็เรียกว่าร้องเล่นเต้นรำ
อ่า
ครบทุกด้านที่เคยหลุดไปใช่ไหม
ครบทุกด้าน
ๆครับที่เคยหลุดไว้ก็น่าจะ
อาจจะมียังหลุดไม่หมด ต้องรอดูว่าคืออะไรแต่
อ่า
อ่ะแสดงว่าวงคอมมูลัสของเราจะเฉิดฉายปีหน้าด้วยหรือเปล่าเอ่ย
โอ้
ก็ ไม่แน่ใจว่าจะเฉิดฉายหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
แต่มีแน่นอน
พวกเรา ก็มีแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แต่ว่าสิ้นปีนี้เราเจอกันก่อน
<laughs>
อ่า
ที่ยูเนียนมอลล์
อ่าโปรเจกต์ปีใหม่เหรอ
โชว์เป็นถึงไหนคะซ้อม
ใกล้แล้วเวลามันเริ่มบีบเข้ามาแล้ว
โชว์หรือยังมันใกล้แล้วอะไรอย่างงี้
โอ้สนุกสนานมาก
อ๋อ วันก่อนก็เราก็เพิ่งไปซ้อมกันมานี่
ใช่ซ้อมกันแบบว่า มือกลองนี่โซโล่กันแบบปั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 บจนไม้กลองหลุดกระเด็น อย่างบิวนี่คือเดินเดินออกจากห้องอย่างนี้นะ
ทำไม
คืออะไร
เปล่า
คือเป่าแซกจนแบบว่าเมื่อยกรามกันเลยทีเดียว
ก็คือหลุดจะหมดแล้วนะเนี่ย
เนี่ย spoil แล้วนะ
เอาเหรอ
อันนี้แค่ 30%
อ่า แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ใหญ่เลย
ใช่เพราะว่า
มี
คือคอนเซปต์ของพี่ปอนคืออยากให้ คนที่รักได้มารวมกัน
อืม
แล้วนี่ก็เป็น
มามีความสุขด้วยกัน
ใช่ใช่
ก่อนจะปีใหม่
เราจะข้ามปีกันกี่ชั่วโมงคะวันนั้น
ว้าว ไม่แน่ใจเลยว่าทุกคนยังจำเรื่องราวได้อยู่ไหมฮะ
<laughs> ก็เท่าที่จะอยู่ได้นานที่สุด <laughs>
ใช่ เพราะว่าทุกคนแบบสบายๆ enjoy make yourself at home
อืม
อยู่เหมือนบ้าน
ใช่เหมือนบ้าน
อ่ะกลับมา
ย้อนกลับมาใน part ของไบเบิลบิว
ไบเบิลบิวหน่อย
ก็คือปีหน้าจะ
อ๋อ
ปีหน้า
กลับมาคู่กันอย่างแบบ
คู่กันแน่นอน
ขยายบทขยาย
โปรเจกต์เราโปรเจกต์เรา
ใช่ๆๆก็มีการวางแผนมาแล้วแล้วก็ได้รับรู้พล็อตบางส่วนแต่ว่ายังไม่ได้มีการลงลึกรายละเอียดขนาดนั้นก็จะรอติดตามแล้วกันนะครับก็อยากให้ทุกคนแบบตั้งตารอครับผม
ในส่วนของ
อืม
ที่ผ่านมาคู่เรามันเป็นมุม dark พอปีหน้ามันอยากจะเป็นมุมสดใสนะ
มุมแบบมุมแบบไหน
เปลี่ยนอารมณ์ไหม
มุมสดใสแบบ Hello Kitty อะไรเงี้ยเหรอ <laughs> คงไม่ขนาดนั้น
เปลี่ยนโทนไม่เปลี่ยนโทนไหมของคู่เราอ่ะ
ก็คงยัง keep ไว้อยู่นิดหนึ่งก็
อ่า
มันก็ต้องมีหลากหลายอารมณ์อยู่แล้วแหละครับ
อืม
เออ
คือบิวเขากำลังจะบอกว่าตัวจริงเขาสดใส
อ่า
อยากให้เห็นมุมอื่นๆ
ใช่อยากให้เห็นแบบอื่นบ้าง
ในผลงานการแสดงบ้างอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วของอาโปอ่ะนอกจากหนังแล้วอ่ะของทำไมอ่ะ
ก็ มีโปรเจกต์เยอะมากๆจริงๆ แต่ว่า เขาหยิกหลังก่อนลงรถ
อ่า
ห้ามพูดนะ
แสดงว่ากลัวโดนพี่ปอนปรับ
เกินไปก่อน
ก็ทางค่ายครับ
นี่ถ้าวันนี้พี่มายมาพี่มาย
<laughs>
spoil ไปหมดแล้วนะ
เออ
อุ๊ย
ผมไม่ให้สับ
เออ
เฮ้ย
ใช่พี่ไมค์เขาเป็นคนหลุดเก่ง
อ่ะถามดิ
เออ
มาก
เออ
จริงเหรอ
ไม่ให้สับค่ะกลัวมาก
เออ
แสดงว่า
เขาเป็นคนขี้ลืมเขาเป็นคนขี้ลืม
เราต้องหลุดเก่ง
แล้วเนี่ยโปรหยิกมือตัวเองแล้วนะอย่าหลุด
เออ
ใช่ใช่กำลังหยิกมือตัวเองว่าอย่านะ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากโปรเจกต์ปีหน้าในค่ายของเรา
อ่ะมาฝาก
ครับก็โปรเจกต์ปีหน้าของ beoncloud นะครับ ซึ่ง มีเด็กใหม่ อีกมากมายที่จะมาร่วมโปรเจกต์กับค่ายของเรา แล้วก็อยากให้ติดตามว่าพวกเขาจะมาโชว์ศักยภาพอะไร ธรรมชาติของพวกเขาจะเจ๋งและน่าสนใจมากแค่ไหน และรวมถึง ผลงานของ Bible Bill หรือแม้แต่เจฟบาโคหรือนักแสดงคนอื่นๆเองก็ตามนะครับ อยากให้ติดตามรวมถึงหนังของ My Po ได้ดูกันแน่นอนปีหน้า และ วันที่ 18 มกราคม อยากให้ทุกคนตั้งตารอนะครับว่า line up ของทั้งปีหน้าจะเป็นยังไง และจะมีอะไรบ้าง เราอาจจะไม่ได้แค่เป็นผลงานการแสดงหรือเพลงอาจจะมีอย่างอื่นที่มันน่าสนใจมากๆ รอ ทุกคนอยู่